สวัสดีค่ะ รถมือสองเชื่อแม่กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อฉันนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็คือวันนี้อยากจะมาอัปเดตสต็อกรถกระบะนะคะของที่สาขา1สำนักงานใหญ่นะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่ก็คือแค่เพียงบางส่วนเพราะปกติเนี่ยกระบะที่ร้านก็มีประมาณรวมๆทุกแบรนด์ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเกือบ100 คันได้นะคะ วันนี้ก็ขอเป็นบางส่วนก่อน วันนี้ก็จะเน้นเฉพาะพวกที่เป็นแบรนด์ที่เป็นตลาดของเราจริงๆนะคะ ก็คือ Isuzu กับ Toyota นะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีรถอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวบอกก่อนเผื่อใครสนใจอะไรยังไงโทรหาคุณแม่ได้นะคะ 0819173428 นะคะ แล้วก็บริษัทเพชรยนต์เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่แถวแถว มินบุรีนะคะ ใครมาไม่ถูกอะไรยังไงสอบถามเข้ามาเดี๋ยวปักหมุดให้ค่ะค่ะมาเริ่มเลยนะคะว่าวันนี้คุณแม่จะแนะนำอะไรบ้าง บอกไว้ก่อนนะคะว่ารถกระบะของที่ร้านนะคะ มีทุกแบบทุกสไตล์เลยมีตอนเดียวมีแคปเตี้ยแคปสูงสี่ประตูเตี้ยสี่ประตูสูงก็คือมีหมด แล้วก็มีหลายราคานะคะ ใครอยากได้ราคาไหนผ่อนเท่าไหร่โทรสอบถามมันเข้ามานะคะ ว่าอะไรยังไง ใครที่เป็น FC ของเพชรยนต์จริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าคุณภาพของรถเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะเริ่มคันแรกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu นะคะปี วันนี้คุณแม่จำไม่ได้ วันนี้ต้องดูป้ายทุกคันเลยเพราะว่าพอรีวิวอะไรที่มันเยอะๆเนี่ยจะจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ปี 2018 นะคะ เป็นตัว 1.9Z นะคะ4ประตูราคาอยู่ 589,000 บาท บอกไว้เลยนะคะว่าช่วงนี้รถเนี่ย คุณแม่คิดว่าใครจะซื้อรถมือสองช่วงนี้ถือว่าสมเหตุสมผลที่สุดแล้วนะคะ ด้วยราคาที่มันร่วงค่อนข้างเยอะมากตั้งแต่ 40% ขึ้นไปเลย คือถือว่าถ้าซื้อช่วงนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ ได้เป็นชุดมีอะไรนะเขาเรียก มีแม็กให้นะคะ แม็กเขาใส่มา อันนี้แม็กเขาแม็กแต่งมานะคะค่ะ มี no bar เขาเรียกอะไรนะ roll bar เขามี roll bar ให้อะไรให้นะคะ เป็นตัว 1.9Z ราคาอยู่ 589,000 ปี 2018 ผ่อนอยู่ประมาณถ้าไม่ดาวเลยก็ประมาณ10,000อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อ ช่วงนี้เราก็จะมาโซนนี้ก็คือรู้สึกคุณแม่ก็จะมารีวิวหลายรอบแล้ว เดี๋ยวนะ ขอไปดูอีซูก่อนนะคะถ้างั้น มีอีซูสี่ประตูอีกคันหนึ่งมาหลบอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ ตัวนี้นะคะแต่งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เป็น cab four นะคะ เป็นอีซูสี่ประตูตัวเตี้ย cab four ได้สีขาวนะคะเดี๋ยวคุณแม่บอกก่อนราคา 489,000 บาท เป็นตัว 1.9S นะคะ ปี 2019 นะคะ ไมล์อยู่ที่ลืมว่าคันที่แล้วก็ลืมบอกไมล์คันนี้อยู่ 60,000 กว่าโลเองนะคะ 68,000 กว่าโลนะคะ ก็ ราคาณขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะได้4ประตูขับไปไหนทั้งครอบครัวได้นะคะค่ะและเป็นตัวเตี้ยการขึ้นลงก็ไม่ได้ลำบากนะคะไม่ต้องปีนรถหรืออะไรยังไงอ่ะมาดูอีกคันนึง อันนี้ Isuzu ปีครั้งที่แล้ว 1.9 เนาะ 1.9Z พอมาตัวนี้เป็น 3.0 ใครต้องการความแรงหน่อยก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มาอยู่ที่ 91,000 กว่าโลนะคะราคา 489,000 บาทปี 2016 นะคะได้เป็น4ประตูวันนี้คุณแม่ไม่ได้เปิดรถภายในหรือว่าเปิดท้ายเปิดหน้าให้ดูนะคะเพราะว่าด้วยความที่อยากมาอัปเดต ราคาใหม่ๆให้ดูนะคะเพราะช่วงนี้ราคารถค่อนข้างที่จะปรับลงเยอะเหมือนกันถึงบอกว่าถ้าซื้อรถช่วงนี้ซื้อได้ซื้อเลยนะคะเพราะราคาน่าโดนจริงๆอะค่ะก็เลยเนี่ยมันเยอะจนเปิดให้ดูไม่น่าถ้าโอ้โหเป็นน่า2 ชั่วโมงก็น่าจะไม่หมดถ้าเปิดให้ดูทุกคันนะคะตัวนี้เป็นล็อกโคเดี๋ยวตัวนี้ขอคุณแม่ผ่านก่อนนะคะเพราะว่า ลูกค้าจองแล้วนะคะคันนี้โดนจองแล้วเป็น4ประตูล็อกโคนะคะแต่ถ้าจองไม่ผ่านอะไรยังไงเดี๋ยวคุณแม่มาพูดให้ฟังอีกทีนึงเดี๋ยวมาต่อคันต่อไปนะคะก็เป็นทีนี้มาตระกูลนี้ละมาตระกูลโตโยต้าบ้างแล้วนะคะตัวนี้คุณแม่บอกได้เลยว่าหน้าตาเขาหล่อมากนะคะคือโตโยต้ารีโวรุ่นนี้ คือเรียกว่ารุ่นหน้าหล่อเลยก็ว่าได้คือมันมองเสร็จปุ๊บคือถ้าเทียบกับหน้าตรงโน้นนะคะก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้ค่อนข้างที่จะปรับมาเยอะเหมือนกันแล้วก็ดูหล่อมากนะคะคันนี้เขาใส่แม็กมาค่อนข้างแบบเป็นของดันลอปเนาะแล้วก็ตัดสีดำตัดขาวได้สวยมากๆแล้วก็แม็กเนี่ยเขาเป็นลมดำเขาเป็นดำเงาเนาะสวยสวยคันนี้แต่งได้เข้าหมดเลยก็คือมันเป็นตัว ล็อกโคค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัว รีโวล็อกโคนะคะ 2.4G ราคาอยู่ 679,000 นะคะ มาอยู่แค่ 57,000 กว่าโลนะคะคันนี้ปีอะไรนะเดี๋ยวปี 2019 ไม่ได้หาง่ายๆเอาบอกไว้เลยคันนี้น่าสนใจมากๆด้วยราคาตอนนี้อยู่ที่ 679,000 ป้ายแดงก็คิดว่าออกมาน่าจะมี 900,000 กว่าได้นะเป็นคันนี้ คันนี้สวยจริงเดี๋ยวคุณแม่จะมา เขาเรียกว่าอะไรอะแยกมารีวิวตัวล็อกโคให้ดูบ้างดีกว่าล็อกโคตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 2-3 คันเองนะคะก็โดนจองไปบ้างแล้วเหมือนสีดำคันนั้นก็โดนจองไปแล้วนะคะ อ่ะต่อนะคะ วันนี้น้องก็ให้โจทย์มาบอกว่าอัปเดตสต็อกให้หน่อย ซึ่งคุณแม่ก็พออัปเดตสต็อกทีไรคุณแม่ก็ หายใจเหนื่อยรอแล้วค่ะว่าเอ้ยอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวรีโวเหมือนกันนะคะเป็นแคปเตี้ยนะคะตัวนี้เป็นแคปเตี้ยราคาอยู่ 429,000 บาท คือคันนี้มีความพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะ คันนี้มาอยู่แค่ 14,000 กว่าโลเองนะคะเป็น 2.4 นะคะ Entry นะคะตัวเนี้ย คือเป็นตัว Entry Z Edition นะคะ 429,000 บาท ปี 2022 ไมล์แค่ 14,000 กว่าโลนะคะ 22 23 การันตีศูนย์ยังอยู่ เพราะปกติเนี่ยโตโยต้าเขาจะรู้สึกหลังๆเขาจะรับประกันแสนหรือ150,000ประมาณเนี้ยหรือว่า 3 ปีอะไรถึงก่อน คันเนี้ยก็คือยังอยู่การันตีศูนย์อยู่ แล้วก็บอกได้เลยด้วยไมล์มันแค่ 14,000 กว่าโลอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้สีเนี่ยสีเขาเดิมเงายังดูใหม่ยังดูเอี่ยมอยู่เลยค่ะ ค่ะ แต่สวยจริงคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะแม็กไลนง liner อะไรยังไงเขาก็ยังเนียบอยู่เลยนะคะ คือสวยค่ะตัวเนี้ย โอ้คันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สุดๆ เพราะว่าด้วยความใหม่ของมันด้วยอะไรด้วยเอาอีซูซุลงมานี่อีกหนึ่งอะ ตัวนี้อีซูซุอันนี้เป็น cab นะคะ เป็น cab ตัว S นะคะ 1.9 S ราคา 399,000 บาท ปี 2019 นะคะเดี๋ยวดูว่าวิ่งเท่าไหร่ 88,000 กว่าโลเองนะคะ 88,000 กว่าโล ราคา 399 นะคะ 399,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่านะคะ ถ้าไม่ดาวเลยนะคะ เพราะของเราเนี่ยที่บริษัทนะคะ เราก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เราได้เกรดสูงสุดของทุกธนาคารอยู่แล้วอะค่ะ ในเรื่องการหายอดจัดเอ่ยเรื่องดอกเบี้ยเอ่ยอะไรเงี้ย คิดว่าเราอะพิเศษกว่าแน่นอนนะคะ เรามีความพิเศษแน่นอน ถ้าใครสนใจอะไรยังไงทักมาได้นะคะ ว่าอยากผ่อนประมาณเท่านี้ มีเงินดาวเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้รถประเภทนี้ สอบถามเข้ามานะคะ ต่อนะคะ อันนี้อีซูอีกคันหนึ่ง อีซูเราก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ราคา 489,000 บาท เป็นตัว 1.9L ปี 2017 มาอยู่ที่ 150,000 กว่าโล อันนี้ได้เป็น 4 ประตูนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่า ภายในเป็นเบาะหนัง โอ้จริงๆก็อยากจะเปิดให้ดูทุกคันอยู่เหมือนกันนะคะว่าเอ้ยได้เป็นเบาะหนังเบาะผ้าหรืออะไรยังไง แต่ว่า ทักเข้ามาได้ก็ได้แคปหน้าจอก็ได้ค่ะว่าเอ้ยทะเบียนเนี่ยรบกวนรีวิวภายในให้ดูหน่อยว่าอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น ตัวนี้มี Carryboy ให้ด้วยนะคะ เป็นโตโยต้านะคะ มี Carryboy เป็น cab นะคะ คุณแม่ชอบอย่างหนึ่งเวลารถแล้วมันใส่ Carryboy มา อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาคนที่เขาขายของพวก คือต้องการขนของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถบรรทุกของได้เยอะแล้วก็ไม่เปียกด้วย แล้วก็ยี่ห้อ Carryboy คือถ้าใครรู้อยู่ว่าราคาก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ นี่เขาติดมาให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวคุณแม่บอกราคาให้ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ราคา 389,000 บาทเองนะคะ ปี 2019 ไมล์อยู่ 160,000 กว่าโล เนี่ยคันนี้คุณแม่ก็แนะนำนะเนี่ย นานๆเนี่ยจะได้เข้ามาอยู่ในดงของรถกระบะสักทีหนึ่งนะคะ พอมาเห็นราคา อุ้ยราคามาดูมันน่าสนใจมาก ราคา 300,000 กว่านะคะ 389,000 บาท เอาคันนี้ไปนะคะ ดีกว่าเราไปซื้อรถพวกอะไรนะคะ รถเก๋งหรืออะไรยังไงก็แล้ว แต่รถเก๋งเล็กอะไรเงี้ย เพราะว่าราคา389นี่ก็ได้ น่าจะได้ประมาณอัลติสปีสัก 16 17 อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าเราเอาเป็นตัวเนี้ยขยับเป็นตัวเนี้ยขนของอะไรก็ได้นะคะ ขนของได้เยอะแยะไปหมดเลย ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องอะไรนะเดี๋ยว Toyota Revo 2.4 นะคะ ตัว Entry Z Edition นะคะ ปี 2019 389 น่าสนใจสวยด้วย 389,000 บาท รู้สึกรุ่นนี้มีอยู่ไม่กี่คันเองด้วยราคาเท่านี้ แล้วก็ได้แคลิบอยด้วยที่คุณแม่บอกไปนะคะ โตโยต้า เราวนไปวนมาอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้แบบจะได้ครบทุกจุดก็เนี่ยที่คุณแม่เลือกมานะคะ ก็พยายามจะเลือกที่มันดูสวยนะคะ ดูคุ้ม ราคาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาสมเหตุสมผลกับคุณภาพนะคะ สิ่งที่คุณแม่เลือกมาที่บอกว่าเอ้ย รถกระบะมีเป็นร้อยทำไมเอามาให้ดูแค่ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะต่อมานะคะก็เป็น Isuzu Cab โอ้จะ Isuzu Cab คันนี้ก็น่าสนใจราคาตอนนี้อยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ ปี 2019 เป็นตัวอะไรอะเดี๋ยวคุณแม่ขอดูนิดนึง บางทีอะ บอกได้เลยว่ากระบะคุณแม่ก็เรื่องสเปคอะไรยังไงก็จะไม่ค่อยคล่องมากอ่ะพูดจริงๆเลยนะคะเรื่องสเปค แต่ว่าก่อนที่คุณแม่จะตั้งราคาก็เช็คมาหลายที่เหมือนกันว่าอะไรยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นตัว 1.9Z นะคะ Prestige นะคะ ปี 2019 ไมล์122,000 กว่าโลนะคะ ราคาอยู่ 439โหได้ราคา 439,000 บาท คิดดูว่าได้เป็น Highlander นะ cab Highlander ค่ะ มีฟิล์มติดฟิล์มติดอะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คือซื้อคันนี้ก็พร้อมใช้ได้เลยนะคะ เนี่ยติดตัว Carryboy มาอีกแล้วนะคะ Carryboy ที่บอกว่าคันหนึ่งก็ไม่ถูกนะคะ คันหนึ่ง ติดอันนึงนี่ก็หลายตังค์อยู่นะคะ คือคุ้มจริงๆคันนี้ แล้วก็มีคันนี้อีกคันหนึ่ง คันนี้ก็เป็นอีซูซุนะคะ ตัวปี 19 นะคะ 579,000 บาทนะคะ ปี 2019 เป็นตัว4ประตูเนาะ อันนี้เป็นตัว 4 ประตูค่ะ ภายในสวยมากเลยอะอยากจะเปิดให้ดูจังเลยอะคันเนี้ย ภายในอีซูซุคันนี้ถือว่าตกแต่งได้ดีมากๆ แล้วก็คันนี้ได้ผ่านการตรวจจาก เขาเรียกว่าอะไร inspection ด้วยนะคะ ว่าสภาพทุกอย่างคือดีแน่นอน เขาตรวจทั้งหมด 274 รายการนะค่ะถ้าตรวจไม่ผ่านคือไม่ผ่านนะคะ แต่คันนี้ก็คือตรวจผ่านเรียบร้อย มีแคลิบอยอะไรให้เสร็จสรรพนะคะอ่ะ คุ้ม อันนี้ก็คุ้มนะ ราคาอยู่เท่าไหร่นะตะกี้เนี่ย แม่ก็จำไม่ได้ไอใครจะไอ้นั่นก็เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งดูดิ พออายุมากขึ้นนะคะ ก็จะลืม ราคา4เท่าไหร่นะคะ 579,000 ก็ถ้าไม่ดาวน์เลยก็ผ่อนประมาณหมื่นแล้วก็รายได้ประมาณ 20,000 นิดๆนะคะ หรือไม่ก็ถ้ารายได้ไม่ถึงก็มารวมรายได้กันได้นะคะ แต่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงค่ะ ได้4ประตู ได้แคลิบอยด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาก็เป็นคันสุดท้ายของคุณแม่ละดีใจเลย เป็น Toyota Revo 2.4e นะคะ ราคา 549,000 บาท ปี 2018 นะคะ มาอยู่ 75,000 กว่าโล คันนี้ก็ได้เป็น Revo 4 ประตู นะคะที่คุณแม่บอกแล้วว่าโหกระบะตอนนี้ตอนออกป้ายแดงมาก็ไม่ถูกเนาะ 700,000 กว่า 800,000 กว่า 900,000 กว่าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ ราคาต่ำกว่าป้ายแดงก็น่าจะมี 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะคะค่ะอ่ะวันนี้ก็ คุณแม่ก็เอามาบางส่วนมานะคะ แต่สิ่งที่อยากจะสื่อถึงผู้ชมนะคะ ก็คือคุณแม่อยากให้รู้ว่าเอ้ยร้านเพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์เนี่ยเขาคัดรถมาขายยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คือ ถ้าใครดูมานั้นบางคนดูเราไปเป็นปีๆพอจะตัดสินใจซื้อรถก็อ่ะโอเค มาที่เพชรยนต์อะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่คุณแม่สื่อถึงความเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่หมกเม็ดหลอกขายค่ะ คือมีอะไรยังไงเราก็พูดออกไปอย่างนั้น เห็นยังไงเราก็พูดออกไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็เลย เวลาเราพูดอะไรยังไงเราก็จะมั่นใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยคือสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปใช้งานได้ให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะค่ะ ก็วันนี้คุณแม่นะคะ ก็ฝาก กดไลค์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ รถมือสองเชื่อแม่นะคะ ก็คือคิดแล้วคิดอีกชื่อรายการนี้ว่าจะยังไงนะคะเพราะคิดอยู่แล้วค่ะว่าถ้าจะซื้อรถมือสองทั้งทีเชื่อแม่นะคะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ